เมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรี่ยวแรงโรยรา
อ่ะสวัสดีนะจ๊ะพวกผมท่านชายแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องนี้ NANeat and Travel และช่องน้องแต่ Cover นะ อย่าลืมฝากไปกดแฟนเพจท่านชายแต่ด้วย พาชิมแล้วก็แฟนเพจบุญมีวัชช็อปเผื่อใครต้องการสิ่งของสินค้ามือสองที่ดินไปดูได้ ตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่ เพราะ ตอนนี้ผมกำลังคิดเมนูเพื่อจะไปแจกให้คนไร้บ้าน ให้พวกพี่ๆคนไร้บ้าน คือตอนนี้ผมได้คิดเมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมนูแรกที่เมนูที่ผมจะทำไปแจกคือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ บางคนอาจจะงง เฮ้ยทำไมทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่วะ ผมเป็นคนชอบทำอาหาร และผมผมกับแม่ผมเนี่ยเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ แล้วผมก็เลยคิดว่าเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งน่ารักมาก บอกเลยอยู่สมุทรปราการ พอผมไลน์หาเขาเนี่ย เขาบอกเอามึงทำกับข้าวแจกไม่แจกน้ำด้วยเหรอ นี่ไง เป็นความคิดให้ผมทำน้ำแจก น้ำแจกของผมก็คือ ยายผมชอบกิน ยายผมท่านไปสวรรค์แล้ว ท่านไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ แต่ยายผมก็ยังอยู่ในใจผมอยู่นะ แล้วผมก็เลยคิดว่าน้ำที่ยายชอบกินคือน้ำเขียวเฮบูบอย กับน้ำชาดำเย็น ผมก็เลยคิดว่าเราจะทำชาดำเย็น นี่ ชาดำเย็นกับน้ำเขียวเฮบูบอย ไปแจกให้คนไร้บ้าน และผมจะแจกแมสด้วย แมส เพราะ ผมอ่ะมีกินมีใช้ไม่ขัดสน ถูกไหม บางคนอาจจะงงมีกินมีใช้ไม่ขัดสนคืออะไร นี่ผมจะพูดตรงนี้เลย ผมไม่ชอบคำว่ารวย บางคนอาจจะงงว่าคำว่ารวยทำไมไม่ชอบ เห็นไหม ผมไปดูช่องช่องหนึ่ง ผมจำไม่ได้มีคนรวยคนหนึ่ง เขามีที่ดินเยอะมากเลย มีเงินเยอะ แต่เขาพูดว่า เขาไม่ชอบคำว่ารวย เพราะเวลาเราไปข้างนอกเนี่ยอะเหมือนเวลาเราไปข้างนอกแล้วเราไปเจอเพื่อนฝูงเนี่ย เฮ้ยมึงรวยนี่หว่า มึงรวยนี่หว่า เห็นไหม พอเราพูดไปในที่สาธารณะเนี่ย คนอื่นเขาจะหาว่าเราเนี่ยอวดรวย เขาก็เลยคิดว่า เขาเนี่ย เขาก็เลยคิดว่า เขาก็เลยคิดในมุมเขาว่า เขามีกินมีใช้ไม่ขัดสน ผมก็ฟังแล้วผมชอบมากเลย คำคำนี้ ผมก็เลยเอามาใช้กับชีวิตในตัวผม ผมก็เลยรู้สึกว่ามีกินมีใช้ไม่ขัดสนคือ ตอนนี้ผมมีกิน ถูกไหม ผมก็มีกินทุกวัน ผมก็มี ปัจจัยคือเงินใช้ทุกวัน แล้วผมก็เลยคิดในมุมของผมว่า ในเมื่อเรามีกินมีใช้ไม่ขัดสนเนี่ย ทำไมเราไม่เอาเงินแค่บางส่วนของเรา ไปช่วยเหลือสังคม หรือไปทำบุญ บางคนอาจจะคิดไม่เหมือนผม สมมุติว่าอะสมมุติว่าตัวผม อันนี้ผมคิดในมุมส่วนตัวของผม วันหนึ่งผมเดินอยู่ข้างถนนเนี่ย แล้วผมไปเจอคุณยายคนหนึ่งขายผัก ผมรู้สึกว่าผมสงสารคุณยายเลยนะ แต่เราไม่มีปัจจัยที่จะไปช่วยคุณยาย แต่ทุกคนมีโทรศัพท์ถูกไหมมีโซเชียล มี เฟซบุ๊ก มีทุกอย่าง ผมก็เลยคิดในมุมของผมว่า ถ้าเราใช้โซเชียลช่วยคุณยาย ก็คือการช่วยสังคม เราก็แค่สมมุติว่าผมเจอคุณยายเนี่ย ผมเดินไปถามคุณยาย คุณยายครับ วันนี้คุณยายขายได้เท่าไหร่แล้ว ถ้าคุณยายบอกว่ายังขายไม่ได้เลย คุณยายครับ ผมขออนุญาตถ่ายคลิปคุณยายได้ไหมครับ ไปลงโซเชียลหน่อยได้ไหมครับ เผื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เห็น จะได้มาซื้อคุณยาย นี่เห็นไหม การช่วยเหลือสังคม เนี่ย การแบ่งปัน ผมเรียกการแบ่งปันหรือช่วยเหลือสังคมก็ได้ หรือการทำบุญก็ได้ เนี่ย โดยไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้ หรือ บางคนอาจจะ ใช้แรงของเรา ใช้แรงคือเราไปขวาดลานวัด ไปถึงที่วัด หลวงพี่คะ หนูขอขวาดลานวัดหน่อยได้ไหมคะ หนูช่วยล้างห้องน้ำ เนี่ยก็คือการทำบุญหรือช่วยเหลือสังคม แล้วผมคิดในมุมของผม บางคนอาจจะคิดไม่เหมือนผม คือสมัยก่อนเนี่ย ผมเป็นคนชอบแบรนด์ รองเท้าแบรนด์ กระเป๋าแบรนด์ นาฬิกาแบรนด์ วันหนึ่งเกิดสถานการณ์โควิด โควิดผมออกไปไหนไม่ได้ ผมก็เลยรู้สึกว่า พอหลังจากผมออกไปไหนไม่ได้เนี่ย ผมก็เลยเริ่มคิดแล้ว เพราะผมอายุเยอะ อายุสามสิบกว่า ผมก็เลยเริ่มคิดในมุมผมว่าเฮ้ย เรามีทุกอย่างแล้วนี่หว่า เรามีนาฬิกาแบรนด์กระเป๋าแบรนด์รองเท้าแบรนด์เราควรพอและขัดสนคือผมมี ข้าวกินทุกวัน ผมมีเงินใช้ทุกวัน แต่ทำไมเราไม่เอา เงินส่วนหนึ่ง มาช่วยเหลือสังคม เป็นการแบ่งปันหรือทำบุญ คือบางคนอาจจะคิด บางคนผมแนะนำว่า เรามีปัจจัยเท่าไหนเราทำเท่านั้น อย่างเช่น เรามีปัจจัยหนึ่งร้อยบาท เราไม่ต้องทำหมดหนึ่งร้อยบาทก็ได้ เพราะ เพราะในหนึ่งร้อยบาทเราต้องเอาไว้ใช้ ใช้กินใช้ซื้อกับข้าว เราถ้าเราสมมุติว่าเราเจอ คนพิการอย่างเงี้ย คนพิการเข้ามาร้องเพลงหรือมีกล่องบริจาคเนี่ย เราก็หยอดปัจจัยบาทสองบาทก็ได้ ก็คือการทำบุญเนี่ย คนเราไม่ต้องไปทำบุญ ไม่ต้องไปทุ่มทุนนะ บางคนมีห้าร้อยทำห้าร้อยไม่ต้อง คือการทำบุญเนี่ยเราแล้วแต่กำลัง ปัจจัยของเรา เรามีกำลังเท่าไหนเราทำเท่านั้น ถ้าเราไม่มีกำลัง สมมุติว่าเราไม่มีปัจจัยเนี่ย เราก็ใช้ กำลังแรงกายของเรา อย่างเราอาจจะไปที่วัดก็ได้ ไปไปขอหลวงพี่เดี๋ยวผมช่วยกวาดลานวัดนะผมช่วย ทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยแหละคือการ ทำบุญ หรือ บางคนอาจจะคิดไม่เหมือนผม แต่ผมคิดในมุมของผมว่า ทุกคนมีโซเชียลถูกไหม โซเชียลช่วยคุณได้นะเว้ยแต่โซเชียลบางอย่างเนี่ย ก็อาจจะช่วยคุณไม่ได้เพราะ โซเชียลเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีคุณต้องแบ่งแยกก่อน ถ้าคุณโพสอะไรสิ่งดีๆไปเนี่ยผลตอบรับจะดีมากถ้าคุณโพสอะไรสิ่งที่ไม่ดีไปเนี่ย ผลตอบผลตอบผลตอบรับมันจะตามคุณมาถือว่า เรามีกินมีใช้ไม่ขัดสนเราควรแบ่งปันให้ผู้อื่นได้บ้าง ไม่มากก็น้อยถูกไหมไม่มากก็น้อยคือเราไม่ได้แบ่งปัน เรามีเท่าไหนเราแบ่งให้เท่านั้น สมมุติว่าผมมีสิบบาท ผมอาจจะ แบ่งให้คนไร้บ้านอ่ะง่ายๆเลยผมมีสิบบาท แต่พี่คนนั้นเขาหิวข้าวอ่าผมอาจจะไปซื้อ ซื้อของให้เขากินขนมห้าบาทแบ่งเขากินผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความสุขที่แท้จริงเว้ยถูกไหมในมุมของผมว่าการทำบุญเนี่ยเราไม่ต้องรอจังหวะเวลาเว้ยบางคนต้องรอเวลาต้องรอวันนี้วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการทำบุญทำได้ทุกที่การช่วยเหลือคนช่วยได้ทุกที่ ช่วยเท่าที่เราทำได้ช่วยมากช่วยน้อย แต่เราได้ทำ แล้วเชื่อไหม เวลาพอเราได้ทำบุญน่ะหรือเราช่วยเหลือใครอ่ะ มันจะเกิดเขาเรียกว่าความสุขทางใจเลย พอผมกลับบ้านมานะผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความสุขที่ผมอยากได้รับกลับมา ถูกไหม ผมอยากได้รับกลับมา ผมเลยคิด ในมุมของผมว่าเอ๊ะ ในเมื่อเรามีกินมีใช้ไม่ขัดสนเนี่ย เราควร ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคม บ้าง ไม่มากก็น้อยถูกไหม อืมผมก็คิดว่าเออเรามีกินมีใช้ไม่ขัดสนเนี่ย เราก็ควรช่วยเหลือสังคมบ้าง ไม่มากก็น้อยนะ บางคนถ้าไม่มีปัจจัยเนี่ยทุกคนมีโซเชียลใช้โซเชียลได้ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีคุณใช้แบบถูกวิธีเนี่ยมันก็จะไปรุ่งง่ายๆเลยมันจะไปรุ่งถ้าคุณใช้โซเชียลที่ผิดวิธีเนี่ย คุณก็จะไม่รุ่งคือร่วง ไม่ร่วงก็รุ่ง นะแล้วผมก็เลยคิด อยู่ในมุมของผมว่า ผม อยากแจกอาหารให้แก่คนไร้บ้าน พวกพี่ๆผมเรียกพวกพี่ๆไร้บ้านเชื่อไหม ความคิดของผมเนี่ยกับความคิดอ่าง่ายๆเลย ความคิดส่วนตัวของผมเนี่ย คือผมคิดว่า พวกพี่ๆเขาเนี่ย บางคนเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ที่เขาอยากจะมาเป็นแบบนี้ถูกไหม เขาไม่อยากมาเป็นคนไร้บ้านหรอกถูกไหม เพราะว่า เป็นด้วยเนื่องจากสถานการณ์สถานการณ์เป็นสถานการณ์โรคระบาดโควิด แล้วเขาไม่มีงานทำเขาไม่มีเงินเขาไม่มีตังค่าเช่าบ้าน ใช่ไหมเขาก็เลยต้องมาเป็นคนไร้บ้าน แล้วผมก็เลยคิดว่า เรามีกินมีใช้ไม่ขัดสนแล้วเนี่ยเราควรช่วยเหลือเขาไม่มากก็น้อยผมเลยคิดว่าเราทำอาหารไปแจกเขาทำน้ำแจกเขาเนี่ย เราอยากให้เขาได้อิ่มหนึ่งมื้อ มื้อเดียว มื้อเดียวก็มีความสุขแล้วคือ
การต้มเนี่ยชามเย็นหม้อใหญ่แบบนี้เพราะว่าเราจะไปแจกเขาพรุ่งนี้นะแจกพวกพี่ๆคนไร้บ้านเดี๋ยวจะตักให้ดูนิดนึงอันนี้ยายชอบกินนี่เป็นชามเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูเก๊กฮวยด้านในเพราะว่าเราต้มชามเย็นหม้อนึงเก๊กฮวยหม้อนึงแล้วก็มีน้ำเขียวน้ำแดงเดี๋ยวดูก่อนถ้าขวดเราพอเนี่ยถ้าขวดเรายังเหลืออยู่เราไม่ต้องการให้ขวดเราเหลือเลยถ้าขวดเราเหลือเราก็จะต้มอย่างอื่นเพิ่มไปจ้าได้ทำการต้มน้ำเก๊กฮวยอันนี้หม้อเรามันเล็กไปก็เลยต้มสองหม้อเลยเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ดูอันนี้เพิ่งเริ่มต้มมันก็สียังไม่ออกเท่าไหร่ ถ้าต้มไปนานๆสีก็จะเป็นแบบนี้สีสวยเราได้ทำการรวนไก่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ทำการผัดเส้นเพราะว่าเรารวนไว้คืนนี้เลยเรารวนไก่กันนี้ไว้ปลาหมึกกรอบนะกับไข่ไว้เลยเดี๋ยวเราจะทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แจกเขา นี่ใช้ไก่โลครึ่งเกือบสองโลเดี๋ยวไม่พอยังมีอีกโลนึงอยู่ตู้เย็น นี่รวนไก่ก่อนเราต้องทำไก่ทุกอย่างให้สุกแล้วตอนเช้าเนี่ยเรามาอันนี้ไก่เราปรุงรสแล้วเดี๋ยวเราทำการใส่เส้นตอนเช้าเราก็ผัดเส้นผัดอะไรให้มันให้มันเข้ารสอีกทีนึงเพราะตอนนี้เราต้องรวนไก่ไว้ก่อน โอเค นี่อันนี้เรารวนปลาหมึกกรอบไว้แล้วกับไข่ไว้โอเคนะเดี๋ยวเราทำการรวนก่อน
มาแล้วตอนนี้เราอยู่สนามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีพี่เขามาแจกของนะ เราก็เลยมาร่วมกันแจกของขอบคุณมากครับพี่ มาเลยพี่ คนละชุดเท่านั้นนะครับ เดินเลยนะครับไปได้รับแล้วกรุณาเดินสักครู่นะครับ
เดินมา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 
เว้นระยะห่างด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
เดินเดิน ไปนู่นเลย ไม่มีตรงนี้ไม่มี มามามา เอาเด็กก่อนเด็กร้องเอามาเอาเด็กก่อนมาแจกอ่ะ พี่ยืนส่งให้เอาเด็กก่อน เดินเดินเดิน